สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในทาดาก็จะเป็น Week 2 นะคะ ก็คือ Spring Cleanup Quest ของเรานั่นเอง ก็วันนี้มาอยู่ใน part 1ของ Chapter 5 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู Chapter 1 ถึง Chapter 4 ก็สามารถไปดูได้นะคะ ก็จะมี part 1 ถึง 4 เอ๊ะ อะไร พูดอะไรของเราเดี๋ยว Chapter 1 ถึง 4 ของweek 1 แล้วก็จะเป็น 5 ถึง 7 นะคะของ week 1 เหมือนกัน แล้วก็มีchapter 1 ถึง 4 ของ week 2 แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็น chapter 5 ถึง 7 ใน week 2 นั่นเองค่ะ มึนไปหมดแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้นี่เรา collect quest ไปแล้วนะ แล้วก็มาดูใน part 1ของ chapter 5 กันดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องให้สติกเกอร์ให้กับผู้คนที่มี Plumbob สีฟ้า 5 คนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่ไหนคะ จะต้องไปที่ที่มีคนเยอะๆ ถูกไหม และที่ที่คนเยอะๆเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เอ้ย Market Square ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก่อน ก็วันนี้เราไปซูเปอร์มาร์เก็ต เอ้ยซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเดี๋ยวไปจำมาจากไหนคำนี้ โอเค Market Square นะคะทุกคน แล้วก็ไปหาคนที่มี Plumbob สีฟ้ากันดีกว่า ในโรงพยาบาลมีไหมคะ ในโรงพยาบาลไม่มีนะคะ มีคนนี้แล้วหนึ่ง คุณราเฟล ชื่อราเฟลจริงๆเหรอ ก็ให้สติกเกอร์ไปเลยนะคะ จะเป็นคนที่ไม่รู้จักหรือว่ารู้จักก็ได้หมดเลยนะคะ ขอให้มี Plumbob สีฟ้าเนาะ อ่ะ ที่นี่ทำไมมีน้อยกว่า Parkside ล่ะทุกคน อ่ะ แล้วก็ให้คนคนนี้ไปนะคะ แล้วก็ต้องหาอีก2คนเอ้ย3คนเนี่ย ในนี้ก็ไม่มีนะคะ คือเราปลดล็อกหมดแล้วมีในนี้อีก2เอ้ย มี3นี่หว่า อ่ะ ให้ไปเลย คนนี้ก็เป็นคนครูนะคะ แล้วก็อ่ะคุณผู้หญิงคนนี้ คุณผู้หญิงคนนี้เอา Fabulous ไปละกันนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มากด collect ได้เลย ต่อที่ part 2กัน part นี้นะคะ ทุกคนจะต้องไปที่บ้านของเราค่ะ ไม่แน่ใจว่าที่นี่ได้หรือเปล่า แต่อาจจะได้หรือเปล่า อาจจะไม่ได้หรือเปล่า ยังไง ไม่ได้ ต้องไปที่บ้านเท่านั้นนะคะอ่ะถึงบ้านแล้วหนึ่ง ใครถึงบ้านแล้วหนึ่ง ฉันเอง ฉันก็จะกดไปที่โซฟานะคะ แล้วก็กด sweep up ตรงนี้ได้เลย ก็จะเหมือนเป็นการทำความสะอาดเนาะ ก็บอกให้กดตั้ง 10 ครั้งเลยนะคะ ทุกคน ก็คือต้องเสีย energy เยอะมากๆเลยค่ะ อ่ะ ไปเลย 10 ครั้ง เริ่มเลย ก็ boost พลังงานแล้วนะคะ แล้วก็มา 10 ครั้งไปโลดค่ะทุกคน ก็คือแบบเยอะมากเลยนะ ความจริงแล้วคือแบบเยอะไม่ไหว แต่ก็ต้องทำถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็น task เนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็มากด collect task ได้เลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยกับ part 2 เรามาเริ่ม part 3 ดีกว่า อ่ะยังไง มาที่อันนี้เหมือนเดิมโซฟาที่เรารักกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวฉันจะกดโซฟาทำไมถึงกด plant ให้เราคะกดโซฟาแล้วก็กดอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นการแบบ sweep up ทำความสะอาดเหมือนเดิม แต่ว่าต้องเสีย5 energy อันนี้คือน้อยกว่าเนาะแล้วก็ต้องรอเวลาแทนนะคะ แล้วยังไงคะ ก็ brush ไปเลยสิคะ เพราะว่าเรามี cash ค่ะทุกคน แล้วก็กด collect ได้เลย ประมาณนี้มาดูที่ part 4นะ part 4เขาบอกว่าให้ complete two long event นะคะ ขออนุญาตเป็นงานของเราแล้วกันนะ มาที่งานของทุกคนได้เลยนะคะ แล้วก็กด long event ได้เลย ทำสองรอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือข้างนอกเนี่ยก็คือมีคนเล่หา <laughs> เล่ขายส้มตำไก่ย่างนู้นหนึ่ง ใครขายเอ่ย อ่ะมา นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็มาค่ะ มากด collect ได้เลยนะคะสำหรับ chapter 4 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูใน chapter 6 ในวันพรุ่งนี้กันดีกว่า วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ตัดไปแล้วกันนะ มาต่อกันที่ chapter ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น chapter ที่ 6 นะคะ ก็อย่าลืมกด collect ก่อนนะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่โซฟาของเราเลยค่ะ แล้วก็กดตัวเลือกอันแรกเลยนะคะ แต่ว่าต้องเสีย energy ทั้งหมด 20 เท่านั้นเองก็กดเลยแล้วก็มา collect reward ของเรานะคะ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดไปที่โซฟาอีกรอบนึงค่ะ นี่ แล้วก็กดไปเลย กดตัวเลือกอันแรกเลยนะคะ แต่ว่าต้องเสียเงิน 300 เหรียญนะ แล้วเป็นแล้วไม่เป็นแล้วแล้วก็กดไปเลยนะคะ แล้วก็มา collect reward ตรงนี้ จากนั้นก็ต้องกดไปที่เคาน์เตอร์นะคะ ซึ่งเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยก็ต้องว่างด้วยนะทุกคน ให้เอาของจากเคาน์เตอร์ออกก่อนนะคะสำหรับคนที่เคาน์เตอร์เต็มเนาะ แล้วก็กดไปที่ตรงนั้น แล้วก็ กดไปที่ตัวเลือกอันแรกนะคะ ก็ต้องเสีย energy 20 เท่านั้นเองอะแล้วก็ซิมของเราก็จะเหมือนเป็นแบบการทำเค้กอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มา collect reward ได้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็มาเริ่ม part 4กัน อันนี้ก็ ต้องไปที่ standard event นะคะ ขอเป็นงานละกันนะ ก็ start event เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น standard นะคะอ่ะ เริ่มเลย 3 รอบนะ ใครเรียบร้อยแล้วก็ไปกด collect reward ที่task ของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย เขาก็จะแบบโอเค เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เราสามารถที่จะ collect อันนึงได้นะคะ อันนี้ก็คือทำต่อได้เลยเพราะมันเป็น chapter ไอ้นี่แล้วเนาะ ก็ chapter สุดท้ายนะคะ มาเริ่มกันดีกว่า ก่อนอื่นทุกคนต้องกลับบ้านก่อนนะคะ ก็คือต้องกดไปที่ shower box อะคนไหนไม่มี shower box ก็คือจะต้องแบบจะต้องซื้อแล้วนี่คือยังไง บ้านเราก็ไม่มี shower box เพราะฉะนั้นไปบ้านเพื่อนกันดีกว่าค่ะถึงบ้านเพื่อนแล้วหนึ่ง shower box ของเรานะคะ ก็กดไปเลยแล้วก็กด wash away problem นะคะ ก็คือเหมือนเป็นการทำความสะอาดตัวอย่างนี้เนาะซิมของเราก็เข้าไปอาบน้ำนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องสนใจใดๆ เราก็มากด collect ได้เลย แล้วก็ complete three long event นะคะทุกคนไป ไปที่งานของเราอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าให้กดไปที่ long event นะคะ 3 รอบเท่านั้นเนาะ long event แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ three long event ของเราก็มากด collect reward ได้เลย แล้วก็มาเริ่ม part 3กันค่ะ Part 3นี้เราต้องกดไปที่ซิมของเรานะคะจะเป็นซิมตัวไหนก็ได้เนาะเราเอาเป็นซิมหัวหน้าของเราดีกว่าเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ แล้วก็กด take a selfie with คนคนนี้เลยนะ แล้วก็ซิมของเราก็จะแบบ take a selfie นะคะ นี่มีไม้เซลฟี่แล้วหนึ่งเซลฟี่แล้วหนึ่งแล้วก็มากด collect reward ได้เลยนะคะอ่ะ อันต่อไปอันสุดท้ายก็เป็น part 4ใน chapter 7 ของเราแล้วนะคะ ก็คือ tap a home item นะคะ ก็ต้องกลับบ้านหรือเปล่า หรือว่าเราแบบทำที่นี่ได้อ่ะต้องกลับบ้านนะทุกคนอ่ะถึงบ้านแล้วเราก็มากดได้เลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะแบบเป็นของเล็กๆน้อยๆก็กดได้เลย แล้วก็กดสีฟ้าเลยนะคะ take photo for Simstagram เอาลง Simstagram แล้วก็อันเดียวนะคะ แล้วก็มากด collect reward ได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ได้ thumbs มาแล้วเดี๋ยวเราลองมาเปิดกล่องกันดีกว่า อ้าว เราลืม เราเปิดครบหมดแล้ว คือเรามีแผนที่จะรีวิวด้วยนะคะ ก็น่าจะต้องเป็นวันนี้ที่จะรีวิวเนาะ ก็เอาเป็นว่า วันนี้นะคะก็ขอจบ quest ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ใครอยากให้เราสอนทำอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ฝาก Facebook ของเราไว้ด้วยนะ ก็สามารถมาขอเป็นเพื่อนมาคุยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ ก็ยังไงก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน episode หน้านะคะ